ครับ เราจะทำ
Jag vet inte.
ระวังนะโอ้ยว้าว เห็ด Vintersopp
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อพี่ก็ไม่รู้
นี่
แม่นจริง
แมน มันจะลื่นๆแบบนี้แหละจ้าพี่น้องเขาจะเข้าป่าแล้วค่ะแต่ว่าฝนตกแห้งแห้ง ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดบ่เด้อจ้ะ
บ่มีเวลาตอบ
ไปค่ะ
บ่มียังบ่มีเวลาตอบแฟน
เอาสองสาวขาเลาะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไปลุยป่า
สวัสดีค่ะ
อะไรก็จะยกอะไร
จะยกกาแฟ
ไปเลยค่ะไปพอกันอยู่ป่าเห็ดจ้า
ค่ะวันนี้ สามสาว พาป่าแตก
วันนี้สามสาวพาเข้าป่าในเมืองด้วยจ้า
วันนี้เข้าป่าคอนกรีตนะคะ ในเมืองสเต็งชายค่ะ
เมืองสเตนชายค่ะ
สเต็งชายนะคะ
ใช่
ทักทายให้ดูเป็น
ทักทาย
บรรยากาศดูเห็นนั่นนะเห็ดเห็นไหมเห็นนั่นนั่นเห็ดหวานเห็ดหวานเห็ดหวานเห็ดดำหวานน่ะ
เห็ดดำหวาน
นู่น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 ใช่เห็นแล้วไปแล้ว
นี่ค่ะเราจะมาช้อปปิ้งกันข้างในนี้ละค่ะ
เอาเหรอไปช้อปปิ้งเหรอ
ไม่ชอบไม่ชอบ
บอก เรา
ถ้าเราจะ
ช้อปปิ้งกันข้างใน
ถ้าจะมาช้อปปิ้ง
ค่ะแต่ว่าวันนี้ เราก็มาหาเห็ดในป่าคอนกรีต
จ้าพี่น้องปานเขาจะพักกันยางเลาะเบิ่งนะจ๊ะเนาะบ่เคยมาเลยจ้ะแต่สิลองเขาเบิ่งนะจ๊ะเห็นมันมีถนนเขามาตรงนี้เนาะ นะ ป้าก้อยกับพี่วาพี่วากำลังจะมาจ้ะ กินอะไรคะ กินมะม่วงอบ อบแห้งจ้ะ
อบแห้งของไทยเราเนี่ย
ของไทยเราไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวพายางไปข้างในนะจ๊ะเนาะแต่ไม่บ่มีคอยลุ้นกันนะจ๊ะเด้อ อันนี้เห็ดอันนี้จ้ะ Vintersopp เห็ด เข็ม เห็ดเข็ม
เดินป่า
เห็ดเข็มปลานี่จ้ะกำลังออกเลยค่ะ Vintersopp นี่ไง ออกแล้วเย้
เป็นไร
เห็ด Vintersopp เห็ดเข็มทองป่า
เนาะ
อร่อยมากเดี๋ยวรอให้มันโตก่อน นี่กำลังออกเลย
อย่างนั้นเหรอ
จ้า เดี๋ยวหาไปอีกมันต้องมีแหละ
เพื่อนเราไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวตีเลาะหาก่อน มันมีตอมันน่าจะมีนี่ไงนี่ไง อีกแล้วพี่น้องเก็บค่ะ Vintersopp โอ้โห ชอบมากเลยใส่ซุกี้ แซ่บหลายเด้อน้ำมองให้หนูด้วยนะ
ไปกันค่ะ
โอ้เนี่ยเห็ด
ข้างในอ่ะ
ไม่ใช่เห็ดกินได้อันนั้น ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะเพื่อน สวัสดีสองสาว
สวัสดีค่ะเจ็บขาเด้พี่น้อง เจอแล้วจ้าเห็ด Wintersopp Wintersopp หนู Wintersopp
ใส่
นี่ เห็นบอ
เห็ด winter นะคะ
จ้ะมันจะเป็นเห็ดเข็มทองป่าดอกมันจะสีเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ลื่นๆแซ่บหลายเด้อ
ใส่เบิง
กระเตือแล้ว
ใส่เบิง
นี่นี่ นี่ ขามันจะเหมือนกำมะหยี่เนี่ยเห็นไหมเล็กๆเต็มอยู่
เหรอ
แสดงว่ามันยังไม่ถึงเวลาตัดโต
เดี๋ยวมันก็โตเดี๋ยวมันโต นี่ไงดอกหนึ่ง เต็มอยู่จ้ะนี่ตรงนี้ นี่เนี่ย กำลังเลย
อันนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายสักคลิปเลยจ้า
เราตีไปหาเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เห็ดอีหยังพี่น้อง ป้าเห็ดนางรมเนี่ยเลยนี่
ไหนไหนป้าดูก่อน
มาดูมาดูมาดู เนี่ยพี่น้องเห็ดอะไรนี่
เออป้าว่าเห็ดนางรมชวนเลยถ่าย
เนี่ย ตรงนี้เนี่ยพี่ว่า
เอฟดูก่อนสิว่า
พี่น้องมันเห็ดนางรมบ่จ้า นี่นี่นี่
โอ้ย โอ้ยคือจะจับแหม
ทำไมอ่ะ
แต่บางอันมันจับแล้วมันเป็นพิษแต่ติดมือ
นี่เนี่ย
ถ่ายค่ะป้าถ่ายกัน
นี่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 
แม่นบอ
นี่ไหมเต็มอยู่นี่
เออเห็ดนางรม
น่าจะใช่เห็นไหมมันลงสีน้ำตาลเนี่ย
ใช่เหรอ
เห็นไหมนี่
นี่เต็มเลยน่ะ
เออ
เห็นนะ
มันกินได้เหรอ
ไม่รู้สิ
เห็ดนางรมนะเนาะเดี๋ยวนะ
น่าจะใช่อยู่นะ หนูว่านะ
กินก่อนเด้อ
วันนี้เห็น Wintersopp หนู อยู่ตรงนี้
เพื่อนๆคะเรามาเห็นเจอเห็ดค่ะเรามาเจอเห็ด
Wintersopp
อันนี้ใครรู้บ้างคะว่ามันเป็นเห็ดอะไร ใช่เห็ดนางรมหรือเปล่าคะเพื่อนๆ
ไม่รู้เห็ดโอ้ย
ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ
เดี๋ยวมันขึ้นอยู่จังสี่จ้ะน่าจะไม่เห็ดหูหนูเนาะ อุ้ยไม่เห็ดหูหนูด้วยนะหนูว่านะ
เห็ดหูหนู
อุ้ยนี่ไงเห็ดหูหนู นี่นี่เห็ดหูหนู นี่เห็ดหูหนู
ป้าเอาที่ทิ้งตรงนี้ก่อน
นี่ นี่เห็ดหูหนูนี่ นี่แต่มันยังเล็กอยู่ เจนลี่
มันเช่นเลยใช่ไหม
นี่เห็ดเจนลี่
เช่นแล้ว
ป้าเรา ป้าอะไรทิ้งอ่ะ ป้าค่ะพี่น้องเดินต่อค่ะสำรวจป่าค่ะมานี่ พี่น้องป่าเนาะค่ะวันนี้พามาสำรวจป่าชิวๆเด้อจ้าเด้อ เอ้ย พี่วาพาลูกมาเตะฟุตบอล นะคะเดี๋ยวจะไปเบิ่งเล็กน้อยเตะฟุตบอลกัน แล้วเราจะ เลาะป่า นี่ไงนี่ไง แต่มันเหมือนมันจะแก่แล้วแหละหนูว่า
เหรอ
เห็ด Wintersopp
นั่นไงนั่นไง
ใช่ไหม มันไม่ใช่
เอาเลยไม่ใช่
อันนี้ก็ไม่ใช่จ้ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็บ่ใช่จ้ะทำไมงามจังเลยนี่ เนาะ นี่งามงามค่ะ แต่บ่แม่นเด้อจ้ะกินบ่ได้
แล้วป่าว่าเขาจะเป็นอย่างนี้
ไม่เจออีกเลย ฮะ อะไรเหลืองๆ ปะ กลับคืน
กลับคืนสู่ธรรมชาติ
โหเห็ดอะไรเนาะ ไม่หนูคิดว่าเป็นเห็ดมันปูขาวหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ใช่ไหม เหมือนคล้ายๆนะ
เห็ดอะไร
เหมือนมันปูขาวอะ
ไม่รู้
เห็ดอะไรคะ
นี่
ไม่รู้เดี๋ยว
มันเหมือนมันปูขาวเลย
โอ๊ยมันมีไอ้โค
มีสายนี่ กลัวที่ไหนล่ะ ข้ามเลย เนี่ยเห็ดนี่อย่างนี่
มันพิษใช่ป่ะ
เนาะ เป็นวงเป็นวง
โอ้ยเยอะมากเลยนะ
เป็นวงอยู่
นี่คือเห็ดอะไรอ่ะ
<laughs>
ข้ามไปข้ามมาไม่รู้เห็ดอะไรเนาะ
แล้วก็ถ่ายดิ ไม่มีใครจะถ่ายก็ถ่ายไป
แต่ขาวๆน่ะ เห็ดเป็นแต่สด
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อพี่ก็ไม่รู้นะ
นี่
แม่นอยู่สิ
แมน มันจะลื่นๆแบบนี้แหละ นี่
หรอ
จ้า
อ๋อแม่นเห็ดอะไรนะ
มาเห็น
โอ้โหเยอะโอ้กลุ่มใหญ่แท้
นี่
อันนั้น
นั้นน่ะ
นี่อันนี้ดอกนี่
ก็แม่นสิ
แมนมันน้อย
กลุ่มบักใหญ่เลย
อืม
นี่เดี๋ยวหน้าหนาวจะพาลุยป่าหิมะ เก็บ
จะเห็ดอันนี้เหรอ
อ่ะฮะ
โอ้ถ้าลุยไปลึกหลายก็บ่เอาดอกเด้อ
เบอร์พี่น้อง อ่อนๆเลยจ้าต้นรับ เหมือนต้นกวางตุ้งชอบเหมือนกันนะ
เนี่ยอร่อยมากเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย อือหือ
นี่แต่ว่าบอกเก็บเดี๋ยวจะถ่ายเบิ้งเพราะว่ามันอยู่สาธารณะ นี่ มันก็ยังมีเนาะให้เราเก็บนะ ยังไงป้าไอ้นั้นนะ อันนี้กินไม่ได้นะคะ นี่คือต้นอะไรไม่รู้
นี่ค่ะนี่ดอกไม้สวย อันนี้เหมือน
เป็นลิ้นปี่อันนี้ลิ้นปี่
อันนี้เหมือนอันนี้เลย
อันนี้ลิ้นปี่ค่ะ
ต้นอะไรที่สามแฉกอ่ะ
ป้าจ้ะ เราจะไปหาไปดูลูกชาย พี่ว่าเตะฟุตบอล แต่ก่อนอื่นไป พาเลทก่อนดูสิ
มันอันนี้มันขึ้นผักเหรอ
ใช่
มัน
ว้าวไปนั่งอยู่เฉยๆจะหนาวไหมอ่ะ
ไม่หนาว
มันขึ้นเองนะเนี่ยพี่
จ้ะมันขึ้นเองนั่นแหละ
เก็บได้เนี่ยพี่เห็นอันนี้แหละพี่ว่ามันกินได้ไหมนะพี่เห็นพี่ข้างห้ลังพี่เหรอ
กินได ไปจ้ะกินได้ จ้ะพาพี่ว่ามาเบิ่งลูกเพิ่นเตะฟุตบอลนะจ๊ะเนาะเขาแข่งกันกับ ของ เขตนี้นะจ๊ะสเตนใช้กับ วาละ นะจ๊ะเนาะ
พี่กำลังจะไปไหนเอ่ย
จะเข้าห้องน้ำค่ะตอนนี้ปวดท้องแล้วค่ะเขาปลากับว่าซุกใจพี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs> ปวดท้อง
แล้วมันปล่อยระเบิดให้คนเดินตามข้างหลังนะเพื่อนๆ
ไป ใครอยู่ข้างหลังก็รับไปค่ะ
ค่ะป้านี่รับตลอดแล้วอยู่ข้างหลังเก็บก็เก็บไอ้นั่นด้วยนะ
จ้าอย่าบ่นเลยค่ะ
เก็บตลอด รับตลอด
ไป
รับระเบิด อุ้ยข้างบนนั่นก็ปลูกอะไรนะทำไมสวยงามจัง
ยังไงคะเรามานั่งตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเรานั่งตรงนี้
มานั่งตรงนี้แหละ
จ้าจ้าเดี๋ยวขอเสือเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ เชียร์ฟุตบอลนะคะ โอ้
ปลาอีกแกอิน เอาแล้วมาทางขวา
อืม
จะโทษ
แต่ลูกโทษนะจ้า
จะตายระวังเขา อัดไข่นะเว้ย
เขาผลักเลยนะ เขาจะผลักเลยนะ
โอ้ มันประกบกันนะ
อือฮึ
มีคนนึงตัวอย่างบ้าใหญ่
โอ้ย
เสือกโดดกันก่อนบอล
ป้าทำอะไรคะ
Hva blir det, Magnus?
ป้าทำอะไรคะ
Om man lurer på hva det blir?
มนุษย์ทำอะไรคะ
Det blir pumpkin. Det blir pumpkin. Det blir pumpkin pie.
Pumpkin. Pumpkin pie.
ฮะ
Ja.
Pumpkin Halloween.
Ja, det blir pumpkin.
Halloween
Det blir det pumpkin pie.
อืม
Mm.
Pappa, vi er veldig skikkelig.
Ja, må jeg være skikkelig, ja. Vi skjærer oss, ja. Jeg er skikkelig, vi, vet du.
ระวังนะโอ้ยว้ายใส่ทะลุ
Å! Å!
ใส่ทะลุทะลวง
Mamma, vil ikke?
ว้าว
Skal bli sånn.
ใส่ทะลุทะลวง
Da må vi kuppe det.
นะ
Ja, man kan gå opp, ja.
Ja.
ป้าจะช่วยเด็กๆทำ ไฟ Halloween จ้าฮาร์ดเหรอลูกฮาร์ดเหรอป้า
Hard.
<laughs> We not mix only just ready.
Like this. Put me.
ตอนนี้นะคะเขากำลังจะเฮ็ด ถุงขนมให้ Halloween นะจ๊ะเนาะสำหรับเด็กน้อยนะคะเขาจะมา เคาะหน้าประตูนะจ๊ะจีก็จะเฮ็ดแบบนี้นะคะทำแบบนี้เลยแล้วก็ทำให้เขา เอาเองนะจ๊ะเนาะถ้าจะบอกไปข้างนอกนะจ๊ะให้เขาดึงเอาเองเลยเพราะว่า
Sånn.
Ja, syns du har vært fornøyd med den hvis du har fått den?
ช่วงนี้มัน เป็นโคโรนานะจ๊ะ เนาะเขาจะ
Syns det var litt lite?
ให้เด็กหน่อยเพิ่นเลือกเอาเองนะจ๊ะ
Nei, jeg syns ikke jeg var fornøyd.
นี่เลยเอากุดกำลัง เอากุดสวัสดีครับ
Den syns jeg var litt lite.
เอากุดสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
เอากุดกำลังช่วยป๊าป๊าทำอยู่นะคะ โอ้ย อันนี้ อันไหนทำความสะอาดเรียบร้อยได้จ้ะเด้อโต๊ะน่าจะเนาะ ป๊าป๊ากินอะไร
Sånn, det er bra.
ป๊าป๊า
Og det liker jeg.
กินอะไร อันนี้ถ้าตอนนี้เป็น น้ำตาลที่พ่อใหญ่กินได้จ้ะฮัลโหล เอากุดมันไปไหนนะ เอากุดไปข้างนอกมาหน้าแดงเลยจ้ะ
Og så kanskje vi må henge opp en lapp som står én, bare.
ยานี่ ไงนี่ไง อันนี้เขาก็
En til hver.
จะห้อยใส่นี่เนาะจ้ะเนาะเอาไปแข่งหน้าบ้านนะจ๊ะไปห้อยหน้าบ้านเนาะนิดหน่อยมาถึงเพิ่นจะได้แบบดึงเอาเลยนะจ๊ะ
Ja.
Vi skal henge opp en lapp der det står én til hver, ellers så kommer koronaen og tar deg.
ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมนุษย์
สวัสดีค่ะ
มนุษย์ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
Halloween?
Halloween กุตลีทิน Halloween บอกว่าขนมของ Halloween
Corona sure?
ตรงนั้นนะ ครับ เราจะทำเป็นห่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แห้งห้อยไว้นะคะ ห้อยไว้ให้เขามาเอาเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมีโคโรนานะคะ เราจะไม่ออกไปนอกบ้านนะคะ <laughs> เพื่อเป็นการ safety ตัวเองนะคะ ป้องกันความปลอดภัย อันนี้มนุษย์อย่าเอาอีเกซัมแมเดอร์นายไม่เอา หนูก็เอาอันนี้ อันที่ไม่เหมือนกันใส่ด้วยมึงดิล่ะ ไม่เอาเล่น มาเด้อ
Åh, ja, jeg gillar.
เอ็น